กีนะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่บินด่วนจากตุรกีมาตรวจสอบหลังจากที่
<laughs> มันไหมโม่
ชาวมุสลิมกลุ่มนี้อ้างว่าเป็นชาวตุรกีนะคะ
น้องนี่ไงลูก
ซึ่งทาง
เอาตัวเล็กนี่ก็ได้ลูก
อัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทยระบุว่าคงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบประวัติ
เอาตัวเล็กนี่ก็ได้
จึงจะยืนยันได้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นชาวตุรกีหรือไม่ค่ะ หลังจากนายเอ็มแมกอาเกอีเดนอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทย เดินทางมาถึงที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ป้ามันไหมลูก ป้ามันไหม ป้า แม่หมู
ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองชาวตุรกีกลุ่มนี้ดูผ่อนคลายขึ้น หลังจาก2 วันที่ผ่านมา พวกเขาไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปเอามานู่น
และเจ้าหน้าที่สำนักข้าหลวงผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR บอกแต่เพียงว่าเป็นชาวตุรกีและเรียกร้องจะพบกับเจ้าหน้าที่สถานทูตตุรกี
ไปเอามา ไปนู่นแล้ว แม่ปลาไปนู่นแล้ว นี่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 
ซึ่งอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทยยอมรับว่า หลังทราบข่าวชาวมุสลิมที่อ้างว่าเป็นชาวตุรกีถูกจับกุม ซึ่งมีทั้ง
ไอตัวเขียวนี่นะ
ผู้หญิงตั้งครรภ์และผู้ป่วย ทางรัฐบาลตุรกีแสดงความห่วงใยจึงต้องมาตรวจสอบและทำการพิสูจน์สัญชาติว่าเป็นชาวตุรกีจริงหรือไม่
แย่งกัน อะไร ใครได้ ออก
โดยล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศตุรกีส่งเจ้าหน้าที่บินด่วนจากตุรกีมาตรวจสอบเรื่องนี้ที่อำเภอหาดใหญ่
ใครได้ เอาน้องได้เหรอลูก
ซึ่งตามขั้นตอนจะต้องตรวจสอบประวัติหากทั้งหมดเป็นชาวตุรกีจริง
น้องได้เหรอลูก น้องให้แม่ไหม น้องให้แม่ไหม
ก็จะถูกผลักดันกลับหลังถูกดำเนินคดีหลบหนีเข้าเมืองทำให้จนถึงขณะนี้เร็วเกินไปที่จะยืนยันว่าทั้งหมดเป็นชาวตุรกีจริง
น้องให้แม่ไหม
อย่างไรก็ตามก่อนที่อัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทยจะเดินทางมาถึง
น้องให้แม่ไหม
สถานการณ์ที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 6 ดูตึงเครียด เนื่องจากหลังถูกจับกุมทั้งหมดไม่ยอมให้ความร่วมมือใดๆกับเจ้าหน้าที่ ที่พยายามจะให้กลุ่มผู้หญิงซึ่งมีลูกอ่อนไปอยู่ในห้องประชุม
<laughs> เล่นแล้วอย่าโกรธสิลูกโม
จากนั้นให้นมลูกแม้จะมีล่ามภาษาตุรกีมาสื่อสาร
โม ไม่งั้นแม่เก็บนะ
แต่ยังไม่ยินยอมบอกแต่เพียงว่า
<laughs> ไม่ชนะ โมโม
เพื่อนที่เดินทางมาจากตุรกีและจนกว่าจะพบเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลตุรกีเท่านั้น
ไม่ใช้เสียงสิลูก พอละงั้นแม่เก็บแล้วนะ